ยางรถยนต์ควรเปลี่ยนตอนไหน มันก็มีหลายตำราบอกนะครับผมว่าบางทีก็ สี่ถึงห้าหมื่นโลเปลี่ยน หรือว่า สามถึงสี่ ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งใช่ไหม ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูว่ายางอันเนี้ยยังใช้ได้อยู่ หรือยางอันเนี้ยควรเปลี่ยนแล้วมันเป็นยังไง อันแรกเลยเดี๋ยวจะพาไปดูยางที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เนี่ยครับอันนี้ยางค่อนข้างดีเลยครับ อันนี้เป็นยางปีใหม่ๆนะครับเห็นไหมดอกยางยังดีอยู่เลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็ใช้นิ้วนะครับ ลองกดลงไปตรงร่องนะครับนะครับ ดูความลึกของมันนะครับนี่อันนี้ยังลึกอยู่เลยนะเห็นไหม ยังลึกอยู่เลยนะครับ ผมใช้นิ้วในการวัดได้เลยนะฮะอันนี้ยังยางยังดีอยู่เลยนะครับ ต่อไปมาดูยางที่ควรเปลี่ยนนะครับ ผมเห็นไหมดูดอกยางเห็นไหมครับ ไปหมดแล้วครับสึกหมดแล้วครับ ดูนะฮะ แล้วก็ลองใช้นิ้ววัดนะครับเนี่ยแป๊บเดียวถึงแล้ว ตื้นมากเลยเห็นไหมตื้นมากนะครับสำหรับยางอันนี้ อันนี้ก็ควรเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่วิธีเบื้องต้นในการเช็คด้วยสายตาเท่านั้นเองนะครับ